สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้แอม Kornnisa นะคะ ทีมข่าวผู้หญิงไทยหัวใจประชาธิปไตยทางช่อง PNT Channel นะคะช่อง 142 ของจานดาวเทียม จานเสื้อแดงนะคะพี่น้องตอนนี้ก็น้องแอมได้รับภารกิจให้มาเป็นพิธีกรภาคสนามที่เขาใหญ่โบนันซ่านะคะขณะนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ6 โมงเย็นแล้วนะคะท่านผู้ชมคะก็ได้เดินสำรวจนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่แดดกำลัง สบายๆนะคะอากาศเย็นสบายก็พี่น้องคนเสื้อแดงนะคะมากันเต็มนะคะภูเขามองไปนี่คือเป็นภูเขาทั้งลูกเป็นสีแดงเลยค่ะท่านผู้ชม ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะคะที่จัดที่ เขาใหญ่โบนันซ่านะคะ ดูจากปริมาณพี่น้องคนเสื้อแดงแล้วจะเห็นว่า ครั้งที่3เนี่ยพี่น้องไม่มีการลดปริมาณลงเลยมีแต่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะก็น้องแอมได้ ถ่ายให้เห็นบรรยากาศนะคะช่วงเวลากำลังจะใกล้ๆ6 โมงนะคะทั้งที่ทีมข่าวของ New Sky นะคะก็ยัง มีการถ่ายทอดสดนะคะผ่านให้ท่านผู้ชม ได้ดูทางทีวีนะคะตอนนี้ก็เป็นคลิปเล็กๆนะคะก็ นี่นะคะท่านผู้ชมนี่น้องเอ็มยืนอยู่จุดที่อยู่ข้างหน้าเวทีเลยนะคะลงมาประมาณ500 เมตรได้นะคะ ตอนนี้บนเวทีก็ มีคอนเสิร์ตนะคะ ก็ น้องแอมนะคะรายงานสดจากโบนันซ่าเขาใหญ่นะคะ ขอบคุณค่ะ